เราจะดำเนินการใน เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ค่ะ
ให้สถานีตำรวจภูธรคอยโข่งดำเนินการที่หมู่ที่สอง บ้านแม่ทุ่งแม่บัวตำบลทุ่งลานอำเภอคอยโข่งนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำโครงการเสร็จสิ้นไปแล้วระยะสามเดือน ก็เป็นการขยายต่อยอดในพื้นที่ไข่ขาวของของพื้นที่ใกล้เคียงของหมู่ที่สองซึ่งเราได้ดำเนินการที่หมู่ที่ห้าแล้วก็หมู่ที่แปดก็ได้รับงบประมาณจาก
นายอำเภอคลองหอยโข่ง หัวหน้าส่วนราชการ ทุกส่วนราชการ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งลาน กำนันตำบลทุ่งลาน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลทุ่งลาน และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านครับ กับผมพันตำรวจเอกวิจิตรจอมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหอยโข่ง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่าน ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิด โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามยุทธศาสตร์ชาติแบบครบวงจร โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและสถานีตำรวจภูธรคลองหอยโข่งตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาตำรวจภูธรตำรวจตำรวจภูธรภาคเก้าศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสงขลาและ ศูนย์ป้องกัน ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา ในวันนี้
เรียนท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองหอยโข่งนะครับท่าน พลตำรวจตรี นิตินัยหลังยานายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า พลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานายมนิตบริพันธ์นายอำเภอคลองหอยโข่ง นะครับทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองไว้ด้วยนะครับยาเสพติดเนี่ยถ้าไม่มีผู้ขายก็ไม่มีผู้เสพแล้วทำยังไงเราจะตัดวงจร ผู้ขายได้นะครับเมื่อกี้คุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคว่า ยาเสพติดมันไม่ได้ผลิตที่จังหวัดสงขลาไม่ได้ผลิตที่คลองหอยโข่งไม่ได้ผลิตที่หมู่บ้านโคกพยอม แต่ยาเสพติดมาอยู่ที่โคกพยอมอยู่ที่คลองหอยโข่งได้ยังไงตอนนี้ก็ฝากผู้เกี่ยวข้องไปพิจารณาหามาตรการในการป้องกันในการแก้ไขไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยแพร่กระจายจากแหล่งผลิตทราบว่าอยู่แนวตะเข็บชายแดนนะครับไปทางโน้นพ้นพ้นไปทางกรุงเทพไปทางภาคภาคกลางภาคตะวันตกภาคเหนือนะครับช่วยกันสกัดกั้นแม่ยาเสพติดเนี่ยนะครับมาอ่า เป็นกระบวนการมาจำหน่ายในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาผมผมคิดว่าในจังหวัดสงขลาเราเนี่ย มันน่าจะมีขบวนการมีเขาเรียกว่ามีแหล่งจำหน่ายใหญ่แล้วก็ย่อยระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบลระดับหมู่บ้านแน่นอนถ้าไม่มีไม่มีทางที่จะแพร่กระจายมาในหมู่บ้านโคกพยอมได้ในหมู่ที่ห้าในหมู่นี้ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโจทย์เป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าฝ่าย ตำรวจฝ่ายปกครองหรือฝ่ายพลเรือนช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลเพื่อที่จะให้หมู่เพื่อที่ให้เด็กและเยาวชนหรือพี่น้องประชาชนของเราเนี่ย ปลอดจากยาเสพติดนะครับถ้าหมู่บ้านไหนไม่มียาเสพติดสังคมไหนไม่มียาเสพติดก็คิดว่าในสังคมนั้นคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคงจะดีขึ้นเยาวชนคงจะมีอนาคตที่ดีขึ้นแต่ถ้าเยาวชนติดยาเสพติดตั้งแต่เด็กๆแล้วรับรองเลยอนาคตมันคงจะไม่สดใสแน่นะครับชุมชนเราก็คงจะไม่อยู่กันอย่างสงบประเทศชาติของเราก็คงจะ ไม่พัฒนาก้าวหน้าสู้ประเทศรอบบ้านเราไม่ได้นะครับตอนนี้ประเทศเวียดนามบอบช้ำจากสงครามมากำลังจะก้าวหน้าไปมากกว่าเราแล้วนะครับประเทศเขมรก็ย่ำแย่มาตอนนี้ก็น่าจะดีคงจะดีขึ้นเรื่อยๆอาจจะไม่ดีกว่าเรางั้นเราเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ไม่เคยกระทบจากสงครามใหญ่สงครามภายในประเทศแต่เราเนี่ยพัฒนาก็ค่อยๆพัฒนาไปเพราะปัญหาหนึ่งน่าจะจากยาเสพติดนะครับก็ฝากผู้ที่เกี่ยวข้องเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะดูแลปัญหานี้ให้หมดไปจากจังหวัดสงขลาของเรานะครับวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะบ้านโคกพยอมขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายโดยเฉพาะทางตำรวจภูธร อำเภอคลองหอยโข่งนะครับผู้นำท้องถิ่นกำนันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับสมาชิกท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้ที่จะร่วมมือร่วมใจกันทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ถ่ายรูปนิดนึงค่ะ ค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะ ทราบมาว่าจะทำให้ตำบลทุ่งลานเป็นโมเดล ที่ไหมคะ คุยกับท่านนายกเลยค่ะ ท่านให้งบประมาณแล้ว ขอบคุณท่านนายกด้วยค่ะ นะคะอ่าคนเหล่านี้นะคะ ท่านได้ผ่านการบำบัดแล้ว ได้เข้าสู่กระบวนการบำบัด สิบห้า วันของชุมชนยั่งยืนหมู่ที่สองตำบลทุ่งลาน พี่อีทขอ